พบกับครูปอนอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาตะลุยโจทย์ O-NET ปี หกห้า เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นในส่วนของข้อสอบอัตนัยนะครับ ก็คือข้อเขียนนั่นเองนะครับ มีแค่ สอง ข้ออ่าข้อ ยี่สิบเอ็ด และข้อ ยี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าข้อละ สิบ คะแนนเลย ถ้านักเรียนทำถูกต้องทั้งสองข้อก็จะได้เพิ่มอีก ยี่สิบ คะแนนเลยนะครับ โดยเขาเนี่ยจะให้เขียนเขียนคำตอบนะครับลงในกระดาษคำตอบนะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ยด้านบนของกระดาษคำตอบเนี่ยจะเป็นการฝนใช่ไหมครับ ข้างล่างก็จะมีบรรทัดให้มานักเรียนสามารถเขียนเติมลงไปตรงนั้นได้เลยนะครับ โดยเขาบอกว่าให้ใช้ภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษาไทยกลางนะครับที่เราพูดกันนะครับทุกวันนี้นะครับเท่านั้นอ่ะทีนี้มาเริ่มดูในโจทย์ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับเขาบอกว่า จงเขียนเรื่องจากภาพด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ไม่ต้องตั้งชื่อเรื่อง ไม่เขียนเป็นบทร้อยกรอง ไม่ใช้คำย่อ และไม่ใช้คำทับศัพท์อ่าโดยใช้ภาษาไทยมาตรฐานเน้นย้ำนะครับ ภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาไทยกลาง ความยาว สี่ถึงเจ็ด บรรทัดนะครับ ถ้าเขียนเกิน เจ็ด บรรทัดล่ะอ่าจะตรวจถึงบรรทัดที่ เจ็ด เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นบรรทัดที่แปด เก้า สิบ ถ้านักเรียนเขียนยาวเกินลงมาไม่มีความหมายนะครับ เพราะว่า เขาจะตรวจถึงบรรทัดที่ เจ็ด เท่านั้น ระยะปลอดภัยอ่ะสมมติเราเขียนสัก สี่ถึงหกนี่กำลังดีกำลังสวยนะครับ ชื่อเรื่องไม่ต้องตั้งนะครับ เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดสามารถเขียนได้ยาวเลย เพราะว่าเขียนแค่ครึ่งบรรทัดเองนะครับ ไม่เขียนเป็นบทร้อยกรองนะครับ ไม่ต้องแต่งกลอนมานะครับ ไม่ใช้คำย่อนอรอรอรอโรงเรียนนักเรียนแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช้คำทับศัพท์ด้วยนะครับ ให้ใช้เน้นย้ำนะครับ ภาษาไทยมาตรฐานเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มดูนะครับ ที่ภาพนะมาเริ่มวิเคราะห์ภาพก่อนนะครับ ภาพที่เขาให้มานะครับเป็น ยังไงมีอะไรบ้างอ่ามีอะไรในภาพบ้างนะครับอ่ามีคนสี่คนนะครับ มีคนสี่คน เป็นนักเรียนสองคน เป็นนักเรียนชายใช่ไหมครับ เป็นนักเรียนชายสองคนนะครับ แล้วก็มีลุง มีป้านี่ครับบางคนจะบอกบอกว่าเป็นตาเป็นยายก็ได้เหมือนกันนะครับ มีลุงมีป้าอ่ะ ทีนี้นักเรียนกำลังทำอะไร เราเขียนคำไว้ก่อนอ่ะนักเรียนกำลังเดินนะครับ นักเรียนเจออ่ะเจอใครเจอลุงเจอป้านะครับ นักเรียนนะครับเข้ามาช่วยลุงกับป้านะครับ ลุงกับป้ากำลังขนของขึ้นรถนะอ่ะขนไปทำไมล่ะ อาจจะขนไป ย้ายบ้าน เก็บของหรือว่าขยะที่ไม่ใช้แล้วนะครับนักเรียนจินตนาการได้เลยนะครับซึ่งภาพแต่ละปีเนี่ยข้อสอบ O-NET นะครับภาพก็จะไม่ซ้ำไม่ซ้ำกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภาพก็จะเกี่ยวข้องกับคุณธรรมแปดประการนะครับนักเรียนรู้จักไหมเอ่ยคุณธรรมแปดประการนะครับถ้า ยังไม่รู้จักนะครับนักเรียนสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับส่วนมากนะครับส่วนมากจะเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าเรามี หัวข้อหรือเราสามารถฝึกซ้อมมาเนี่ยเราก็จะจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถได้คะแนนเยอะมากยิ่งขึ้น นะครับ อ่ะมองภาพนะครับเห็นอะไรบ้าง มองเสร็จแล้วเห็นอะไรบ้าง เมื่อกี้เราเขียนเป็นคำไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราลองมาร่างเป็นโครงเรื่องกัน นะครับเริ่มที่ใครอ่าใครมีใครบ้างเมื่อกี้เราบอกไปแล้วมีเด็กสองคนใช่ไหมครับมีเด็กสองคนเป็นนักเรียนชายสองคนนะอาจจะใส่ชื่อตัวละครก็ได้นะครับถ้าใส่ชื่อตัวละครเนี่ยยิ่งทำให้เพิ่มคะแนนขึ้นอีกนะอาจจะเป็นอ่ะเด็กชายกอเด็กชายขอนะครับมาเจอคุณลุงคอคุณป้างอแบบนี้ได้เลยนะครับใส่ชื่อไปได้เลยหรืออาจจะเป็นคุณตาคุณยายได้ไหม ได้คุณปู่คุณย่าได้ไหมครับ ได้เหมือนกันหรือบางคนบอกเป็นคุณพ่อคุณแม่ได้ไหม ได้เช่นเดียวกันแล้วจะแล้วแต่จินตนาการของเด็กๆเลยนะครับต่อไปทำอะไร กำลังทำอะไร บางคนอาจจะบอกว่ากลับจากโรงเรียนอืมได้ไหมครับได้บางคนอาจจะบอกว่าไปโรงเรียนได้ไหมอ่าอาจจะได้ได้เหมือนกันนะครับเพราะไม่ได้มีภาพไม่ได้มี อะไรกำหนดนะครับไปโรงเรียนก็ได้กลับจากโรงเรียนก็ได้ คุณลุงคุณป้าล่ะอ่าทำอะไรอยู่อ่าขนของขึ้นรถใช่ไหมครับยกของหนักอ่าในนี้อาจจะเห็นสังเกตจากขานะครับขาคุณลุงเนี่ยมีลักษณะงอนะเหมือนยกของหนักอยู่แล้วก็มี ในภาพเนี่ยมีลักษณะขีดๆเหมือนแบบ สั่นๆความสั่นความเคลื่อนไหวนะครับที่ไหนอ่าบางคนเนี่ยดู background นะอ่าดูพื้นหลังนะครับเป็นรูปบ้านใช่ไหมอาจจะเป็น หน้าบ้านเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหรือว่าข้างทางได้ไหมอาจะเป็นข้างทางหรือว่าข้างรั้วอ่ะข้างรั้วบ้านแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับต่อไป เมื่อไหร่ อ่ะทีนี้เมื่อไหร่เนี่ยเราต้องเขียนให้สอดคล้องกันนะสมมุตินักเรียนบอกว่ากลับจากโรงเรียนแต่นักเรียนบอกว่าเช้าตรู่ สอดคล้องไหมครับ เช้าตรู่วันหนึ่ง เออแต่ว่า เด็กชายสองคนกลับจากโรงเรียนแบบนี้ ไม่ได้แต้มนะครับเพราะว่าไม่สอดคล้องกันนักเรียนต้องเขียนให้สอดคล้องกันนะครับทั้งกับข้อความด้วยแล้วก็ทั้งกับรูปภาพด้วยนะครับอ่ะเช้าอาจจะบอกว่าเช้าตอนเช้าก็ทำไมไปโรงเรียนตอนบ่ายหรือว่าตอนเย็นนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังกลับบ้านนะครับให้สอดคล้องกับเนื้อหากับรูปภาพด้วยนะครับอย่างไรอ่ะยังไงอย่างไรทีนี้มันต้องสอดคล้องกับ ทำไมทำอะไรอ่ะขอโทษนะครับ อย่างไรสอดคล้องกับทำอะไรนะครับ นักเรียนสองคนนะครับคิดว่าอ่ะ เห็นไหมเป็นภาพความคิดนะกำลังคิดว่าอยากช่วยนะครับ คุณตากับคุณยายนะครับ ซึ่งก็ นักเรียนก็พยายามโยงให้ถึงเรื่องการมีน้ำใจแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็น คุณธรรมแปดประการเหมือนกันนะครับ เข้าสู่เรื่องเอ่อเรื่องการมีน้ำใจแบบนี้นะครับ จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีคะแนนสูงขึ้นนะครับ เมื่อวางโครงเรื่องเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนึงนะครับ เด็กๆต้องอย่าลืมคำเชื่อมอ่ายังจำคำเชื่อมได้ไหมครับคำเชื่อมประโยคเนี่ยและหรือแต่ ทั้งหลายเหล่านี้ เอามาเรียบเรียงประโยคแต่ละประโยคเข้าด้วยกันนะครับ เอามาเชื่อมประโยคต่างๆ ร้อยเรียงให้เป็นเรื่องราวเข้าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะลองอ่านเนื้อเรื่องให้เด็กๆฟังนะครับ เป็นตัวอย่างนะ วันนี้ในขณะที่โกกับเกตกำลังเดินกลับจากโรงเรียนตามปกติ เพราะทั้งสองคนมีบ้านอยู่ใกล้โรงเรียน พอที่จะสามารถเดินไปกลับได้ เมื่อเดินผ่านร้านสะดวกซื้อ โจก็สังเกตเห็นตากับยายกำลังขนของที่ซื้อจากร้านขึ้นรถนะคุณตานั้นถือของเต็มมือ ด้วยความมีน้ำใจทั้งสองคนจึงอาสาช่วยตากับยายถือของขึ้นรถให้จนเสร็จเรียบร้อย เพราะถือว่าการได้ช่วยเหลือคนอื่นนั้นเป็นการแสดงถึงการเป็นคนดีและมีน้ำใจอีกด้วยอ่านักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะครับ อย่าเพิ่งทิ้ง นักเรียนนับบรรทัดก่อนนะครับ ในโจทย์เขาบอกว่าให้ สี่ถึงเจ็ด บรรทัดนะครับอลองนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ มี หก บรรทัดนะครับ แบบนี้ถือว่าไม่เขียนเกินนะครับ ถ้าเขียนเกิน เจ็ด บรรทัดไปนะครับ ถือว่าข้อสอบนั้น อ่าถือว่าบรรทัดที่เลยออกมานั้นนะครับ ไม่มีผล นะครับ ง่ายมากๆนะครับ อ่ามาต่อกันที่ข้อสุดท้ายนะครับ ท้ายสุดจริงๆละข้อ ยี่สิบสอง นะครับ จงสรุปใจความสำคัญของบทอ่านต่อไปนี้นะครับ เขาจะให้บทอ่านนักเรียนมายาวเหยียดเลยนะครับ เขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดอ่าเหมือนเดิมนะครับ โดยใช้ภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษาไทยกลางเหมือนเดิมนะครับ ความยาวไม่เกินสามบรรทัดนะครับ สั้นมากๆสามบรรทัดต่อให้เขาจะให้บทความมายาวแค่มายาวแค่ไหนนะครับ เราเขียนแค่สามบรรทัดเท่านั้นนะครับ โดย นักเรียนสังเกตก่อนนะครับ บทความที่เขาให้มาเนี่ยมีทั้งหมดสามย่อหน้า เราอาจจะตีไปได้เลยว่า แบ่งไปได้เลยว่า ย่อหน้าหนึ่งเนี่ย สรุปให้ได้สักหนึ่งบรรทัดนะครับ เพื่อให้ได้ทั้งหมดสามบรรทัดนั่นเองนะครับ แต่ละย่อหน้าเนี่ยก็จะมีใจความสำคัญเนี่ยซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยใจความสำคัญนะครับ ส่วนใหญ่นะ จะอยู่ตอนต้น นะตอนต้นนะครับของข้อความของเนื้อเรื่องนะครับ หรืออยู่ส่วนท้ายก็มี หรือว่าบางทีก็จะอาจจะแฝงอยู่ในเนื้อเรื่องก็มีแต่ส่วนมาก ส่วนมาก ส่วนมากจะอยู่ตอนต้น นะครับ ทีนี้เนี่ย <coughs> เรามาเริ่มกันที่ย่อหน้าแรกนะครับ การนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน เราจะสังเกตได้ว่าวันใดก็ตามที่เรานอนไม่พอ สมองจะไม่ค่อยแล่น คิดอะไรไม่ค่อยออก บางคนอาจเคยสังเกตว่าถึงแม้ว่าการนอนนาน แต่ถ้าหลับหลับตื่นตื่นพลิกไปพลิกมาทั้งคืน ตื่นขึ้นมาก็ไม่รู้สด ก็ไม่รู้สึกสดชื่น กล่าวได้ว่าคุณภาพของการนอนหลับมีผลต่อสุขภาพ นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าอ่ะตรงส่วนเนี้ยข้างหลังเนี่ยเป็นรายละเอียดทั้งหมดเลยนะนักเรียนสังเกตไหมเป็นการยกตัวอย่างทั้งหมดเลย เราจะสังเกตได้ว่าวันใดก็ตามที่เรานอนไม่พอเนี่ยเป็นการยกตัวอย่างถูกต้องไหมครับ สมองก็จะไม่ค่อยแล่นนะครับคิดอะไรไม่ค่อยออกเนี่ยเป็นตัวอย่างทั้งหมดเลยดังนั้นใจความสำคัญเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนแรกนะครับ การนอนหลับไม่ การนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะครับที่อยู่ในส่วนแรกนะครับ ต่อมาดูย่อหน้าที่สองนะครับ คุณภาพของการนอนหลับขึ้นอยู่กับชั่วโมงการหลับให้เพียงพอนะครับ ของคนในแต่ละช่วงวัย โดยทั่วไปเด็กต้องการระยะเวลานอนหลับมากกว่าผู้ใหญ่ ทารกแรกเกิดใช้เวลาในการนอนหลับประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ ชั่วโมง เมื่อเข้าสู่วัยเรียนก็จะลดลงเหลือ เก้าถึงสิบ ชั่วโมง ส่วนผู้ใหญ่จะใช้เวลาเพียง ห้าถึงหก ชั่วโมง ในวัยชราการนอนหลับจะเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน คือเริ่มมีการตื่นในช่วงกลางคืนบ่อยขึ้น จะไม่หลับรวดเดียวถึงเช้าเหมือนวัยหนุ่มสาว อ่า นักเรียนเห็นไหมครับ ตัวเลข สิบหกถึงยี่สิบ นะ เก้าถึงสิบ ห้าถึงหก แบบนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดนะครับ ถ้านักเรียนเจอตัวเลขเนี่ย พวกตัวเลขทั้งหลายสถิติทั้งหลายเนี่ย เราตัดเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นใจความสำคัญจะอยู่แค่ตอนต้นนะครับ คุณภาพของการนอนหลับขึ้นอยู่กับจำนวนชั่วโมงการหลับให้เพียงพอ เท่านี้นะครับ เป็นใจความสำคัญของย่อหน้าที่สองนะครับ ต่อไปเรามาดูต่อกันที่ย่อหน้าที่สาม การนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะครับ เช่น ทำให้มีอาการมึนงง เวียนศีรษะ ปวดศีรษะ หงุดหงิด สมาธิไม่ดี การตัดสินใจช้าลง สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวและนอนไม่พอนั้น อาการของโรคประจำตัวอาจกำเริบได้ อ่ะ นักเรียนเห็นคำว่าเช่นไหมครับ หลังคำว่าเช่นเนี่ยเป็นรายละเอียดทั้งหมดเลย เป็นการยกตัวอย่างทั้งหมดเลย ทำให้มีอาการมึนงง เวียนศีรษะ ปวดศีรษะ หงุดหงิด สมาธิไม่ดี ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นใจความสำคัญจะอยู่หน้าเช่นนะครับ ก็คือการนอนหลับไม่มีคุณภาพ อ่ะขอโทษครับ เอาใหม่ การนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ อ่ะ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของใจความสำคัญของย่อหน้าที่สามนั่นเอง ทีนี้พอได้ใจความสำคัญแต่ละย่อหน้าแล้ว เราก็จะนำใจความสำคัญทั้งหมดเนี่ยมาเรียบเรียง อ่า มาเรียบเรียงนะครับ ทำให้เป็นภาษาของตัวเองนะครับ อย่าลืม สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมการใช้คำเชื่อมด้วยนะครับ ใช้คำเชื่อมนะครับทำให้ประโยคเนี่ยราบรื่นนะครับ เป็นภาษาของตัวเองมากยิ่งขึ้น นะครับอ่ะ เราลองฟังดูนะครับ การนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด เพราะคุณภาพของการนอนหลับมีผลต่อสุขภาพ คุณภาพของการนอนหลับขึ้นอยู่กับจำนวนชั่วโมงในการนอนหลับให้เพียงพอ ดังนั้นนะใส่ดังนั้นเข้าไปด้วยนะครับ การนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ เห็นไหมคุณครูมีคำเชื่อมด้วยนะครับคำว่าเพราะคำว่าดังนั้นนะครับนักเรียนสามารถใส่ไปได้ทำให้ภาษาเนี่ยเป็นของตัวเองมากยิ่งขึ้น อย่าลืมอะไรบ้างที่เป็นรายละเอียดที่เราต้องตัดทิ้งนะครับ ไม่ต้องใส่การยกตัวอย่าง ตัวเลขสถิติ เช่นทั้งหลายไม่ต้องใส่ไปนะครับ เท่านี้นักเรียนได้แล้ว สิบ คะแนนง่ายๆนะครับ เป็นข้อสอบอัตนัยง่ายๆเลย แค่สามบรรทัดไม่เขียนเกินนะ อย่าลืมใช้ภาษาภาษาไทยมาตรฐาน เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดให้ชัดเจนนะครับ ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปครูปอนจบแล้วนะครับ สามารถทำข้อสอบ O-NET ได้ผ่านไปได้ด้วยดี ทำให้ดีที่สุดนะครับ คิดก่อนทำเสมอนะครับ สู้ๆ เด็กๆทำได้ทุกคนเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ